ไปดิ อะ หนึ่งหนึ่งกับกูป้าไอ้ไก่ เอาป่ะหนึ่งหนึ่งเปล่า เออสร้างมา สร้างมามึงสร้างมา
Fire in the hole อ้าวเงียบปากกันสักทีเหอะ อย่างพวกมึงกูไม่ research วี อาร์ Turbo ปีนี้ปีเกิด ไม่ได้ขิงกู top one ปืนดีเสิร์ชพวกกูเฟี้ยวไม่เฟี้ยวพวกมึงดูเอา เดี๋ยวพวกมึงเต็มตัวเคลียร์กับพวกกูยาวแสงออร่ามันสว่างทำพวกกูพาวแค่ไหนที่ว่าเจ๋งมาหอดูดาวอ้อเงียบปากกันสักทีเหอะ อย่างพวกมึงกูไม่ research วี อาร์ Turbo ปีนี้ปีเกิด ไม่ได้ขิงกู top one ปืนดีเสิร์ชพวกกูเฟี้ยวไม่เฟี้ยวพวกมึงดูเอา เดี๋ยวพวกมึงเต็มตัวเคลียร์กับพวกกูยาวแสงออร่ามันสว่างทำพวกกูพาวแค่ไหนที่ว่าเจ๋งมาหอดูดาว แน่นอนว่ามันคงหนีไม่พ้นเพราะว่าตอนพวกกูล้มมีแต่คนรอท่าควักให้กับพวกรุ่นใหญ่มึงระวังรุ่นใหม่อย่างเทอร์โบรอปาด ไม่มีสันติอย่างพวกกูไม่มีคุยมีแต่ปืนอยู่ในมือที่มันรอกลาด ขอนัดเดียวพอเลยไม่ต้องหลายนัดได้ยินเสียง headshot พวกมึงคอขาด พวกกูไม่รอ แต่ว่ามีตังค์พวกมึงคิดที่จะผ่านเทอร์โบ บอกไว้เลยว่าไม่มีวัน you understand อยู่เข้าใจเด้อใครข้องใจเจอจอมือ sniper